แสงแดดยามบ่ายสาดส่องผ่านช่องหน้าต่างเก่าคร่ำคร่า ชายหนุ่มนามสมชายกำลังขนของที่ระลึกสมัยคุณย่าเก็บไว้ในห้องใต้หลังคา จู่ๆมือเขาก็ไปปัดโดนหีบไม้ใบหนึ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ผ้าห่อศพเก่าๆ เปิดออก ข้างในมีเพียงสมุดปกหนังสีดำสนิท มันดูเก่าแก่โบราณจนน่าขนลุก สมชายหยิบมันขึ้นมาเปิดอ่าน พลันสายตาเขาก็เบิกกว้าง เมื่อพบว่าไม่ใช่สมุดบันทึกทั่วไป แต่เป็นบันทึกคำพยากรณ์อนาคต เหตุการณ์ร้ายแรง โรคระบาด สงคราม และที่ทำให้เขาแทบเป็นลม คือบันทึกที่ชี้ชัดถึงชะตากรรมอันเลวร้ายของเขาเองในอีก3 วันข้างหน้า สมชายตัวสั่นเทา จะเชื่อเรื่องเพี้ยนเพี้ยนนี้หรือจะปล่อยให้เรื่องร้ายเกิด สิ่งเดียวที่เขาทำได้คือปฏิบัติตามคำแนะนำในบันทึกอย่างเคร่งครัด แต่แล้วก็มีเสียงฝีเท้าดังมาจากบันได โกะเศรษฐวีระ ชายร่างท้วม ท่าทางมีพิรุธปรากฏตัวขึ้น พร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์เขาต้องการสมุดเล่มนี้ สมชายรู้ทันทีว่านี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์ เขาตัดสินใจวิ่งหนีเอาตัวรอด พร้อมสมุดบันทึกในมือที่อาจเป็นกุญแจสู่อนาคตของเขา หรืออาจนำพาความตายมาสู่ตัว สมชายมาถึงตรอกซอยแคบๆด้านหลังตลาด เขาหยุดหอบหายใจ หันกลับไปมอง ร่างท้วมของโกะเศรษฐวีระกำลังไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิด สมชายเหลือบเห็นแมวสีดำตัวหนึ่งกำลังนั่งเลียอุ้งเท้าอย่างสบายใจริมถังขยะ เขาจำได้ว่าในบันทึกมีข้อความหนึ่งที่บอกว่า ในยามคับขันจงมองหาผู้มีดวงตาเป็นประกายท่ามกลางความมืด สมชายรีบก้มลงมองตาแมวสีดำสนิทคู่นั้น มันกระพริบตาปริบๆเป็นเชิงตอบรับ จากนั้นมันก็ลุกขึ้นวิ่งนำเขาไปตามทางเดินลับที่ซ่อนอยู่หลังป้ายร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าๆ เขาไม่รอช้ากระโจนตามแมวไปทันที เสียงตะโกนด่าทอของโกะเศรษฐวีระดังไล่หลังมาติดๆ สมชายวิ่งลัดเลาะไปเรื่อยๆ จนมาถึงลานกว้างหลังวัดที่ไม่มีใครคาดคิด ที่นั่นเขาเห็นหญิงชราหน้าตาใจดี แต่แฝงด้วยอำนาจยืนรออยู่ ร่างนั้นคือ หญิงชราเจ้าของร้านยาแผนโบราณที่เขาเคยเห็นเพียงแวบเดียวเมื่อนานมาแล้ว หญิงชราพยักหน้าให้สมชาย ดวงตาของเธอบอกให้เขาวางสมุดบันทึกบนแท่นบูชาหินเก่าแก่ ทันใดนั้นสมุดก็ลอยขึ้นเอง และฉายแสงสีทองสว่างวาบไปทั่วบริเวณ โกะเศรษฐวีระวิ่งตามมาถึงพอดี เมื่อเห็นแสงนั้นเขากรีดร้องด้วยความตกใจ และรีบวิ่งหนีหายไปในความมืด สมชายมองตามอย่างงุนงง หญิงชราหันมาพร้อมรอยยิ้มละไม สมุดเล่มนี้ไม่ได้ให้คำทำนาย แต่ให้บทเรียน บทเรียนที่สอนให้เจ้าเรียนรู้ที่จะเชื่อในตัวเอง และใช้สติปัญญาของเจ้าในการเผชิญหน้ากับโชคชะตา เมื่อหญิงชราพูดจบ แสงสีทองก็ดับลง สมุดบันทึกก็กลับมาอยู่ที่แท่นบูชาเหมือนเดิม สมชายยกมือขึ้น สัมผัสหน้าปก รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่าน เขาหันไปมองหญิงชรา แต่เธอก็หายตัวไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงกลิ่นหอมอ่อนๆของสมุนไพร สมชายหยิบสมุดขึ้นมาอีกครั้ง เขาเปิดอ่านคำพยากรณ์ครั้งสุดท้าย มันกลายเป็นเพียงหน้ากระดาษว่างเปล่า สมชายยิ้มให้กับแมวสีดำที่นั่งมองเขาอยู่ สมชายเข้าใจแล้วว่า โชคชะตาที่แท้จริงไม่ได้ถูกเขียนไว้ในสมุด แต่ถูกสร้างขึ้นด้วยการตัดสินใจของเขาเองในทุกย่างก้าว